ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Airship Knights Zero นี่คือเกมมือถือแนว IDLE จัดทีม หก ตัวละครต่อสู้บนเรือเหาะนั่นเองครับ นอกจากการพัฒนาตัวละครแล้วเรายังต้องพัฒนาเรือเหาะของเราให้สามารถตะลุยด่านไปได้ไกลขึ้นเรื่อยๆด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเกมเคยเปิดมาแล้วแล้วก็ปิดไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เขากลับมาใหม่เรียบร้อยแล้วครับ แถมยังคงรองรับภาษาไทยอยู่เหมือนเดิมด้วยนะ ใครที่คิดถึงก็จัดไปได้เลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมดูตาม quest เลยก็ได้นะเขาจะมีสอนอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายส่วนหลักๆให้ดูกันละกันครับ อย่างเช่นการต่อสู้เนี่ยเกมนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ตัวละครเราจะทำการสู้เองนะครับเขาก็จะทำการไถด่านไปให้เรื่อยๆ ด้านบนนี่ก็คือเหมือนกระดานที่เขาไถไปได้นั่นเองนะครับและมันจะมีบอสให้เราเรียกมาต่อสู้ด้วย ถ้าเกิดว่าเรียกมาสู้ไหวก็เรียกมาสู้เลยกันละกันครับแต่ก่อนจะไปสู้นี่จัดทีมนิดนึงนะสำหรับตัวละครเนี่ยจะใส่ได้มากขึ้นจากการที่เราประจนภัยไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับและเกมนี้มีชนะทางแพ้ทางด้วยนะครับก็จะเป็นระบบสี่ธาตุนะครับไฟชนะลมลมชนะดินดินชนะน้ำและน้ำชนะไฟ และยังมีคำสั่งวางอัตโนมัติด้วยนะครับกดปุ๊บก็เสร็จปั๊บครับเขาจะวางที่ดีที่สุดไว้ให้นะครับและก็จะมีเรื่องของการแบ่งแนวหน้าแนวหลังด้วยนะแนวหน้าคือจะเป็นสายแท้งกับ ดี พี เอส นะครับแนวหลังก็จะเป็นพวกนักธนูกับพวกสายสนับสนุนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรพิสดารครับดูอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าเป็นเกมแนว IDLE ไงเราเน้นการบริหารจัดการทรัพยากรมากกว่าการที่ต้องไปเล่นเองเนาะทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะฝ่าด่านต่อไปไหวแล้วนะครับก็ใช้คำสั่งกลับฐานก็ได้ครับกลับฐานเนี่ยอารมณ์ประมาณจุดเตียใครเคยเล่นเกมแนว clicker มาก่อนอารมณ์เดียวกันเลยก็คือเขาจะมีการวิเคราะห์ว่าตอนนี้เราฝ่าไปได้กี่ด่านและเราจะได้รับทรัพยากรมาเท่าไหร่และทรัพยากรนี้เนี่ยมันก็หายากไงมันได้จากการกลับฐานหรือการจุตินี่แหละถ้าเกิดอยากได้มากขึ้นแล้วก็สามารถใช้เพชรฟรีนะครับที่เกมเขาแจกมาในการคูณสามได้ครับแต่ถ้าเกิดใครเพชรหมดก็ไม่ได้คูณนะครับก็คือได้เท่าไหร่เท่านั้นพอเรากลับมาที่ฐานนะครับด่านของเราก็จะถูก reset กลับมาที่หนึ่งใหม่เลยนะครับก็จะมีการตะลุยด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อฟาร์มทรัพยากรให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบอสไม่จำเป็นต้องตีใหม่นะครับเขาจะจำไว้ให้ว่าเราเคยตีถึงด่านไหนครับและเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราผ่าน stage ถึง สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ก็จะสามารถตีบอสตัวต่อๆไปได้นั่นเองนะครับและการผลิตทรัพยากรให้เราแบบ idle เนี่ยเราไปรับได้ที่ตรงนี้นะไอ้สมุดปูมเรือตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเขาจะมีการบอกว่าตอนนี้ฟาร์มไปกี่นาทีแล้วกดรับตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือเราใช้คำสั่งสร้างทันทีเพื่อ warp เวลาไปเลยสองชั่วโมงก็ได้ถ้าเกิดใครไม่มี item ก็สามารถดูโฆษณาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับส่วนต่อมาขอพูดถึงกาชาปองกันแล้วกันนะครับให้เรามาที่รูปประตูตรงนี้ได้เลยครับในปัจจุบันเขาจะแบ่งตามธาตุเลยครับมีสี่ธาตุก็สี่ตู้นะครับและตู้สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตู้ที่คละคละธาตุกันไปครับผมว่าผมจะเปิดตู้นี้แหละอ่ะเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันครับว่าจะได้ใครบ้างส่วนแอนิเมชันก็ไม่ค่อยมีอะไรพิสดารครับก็เปิดประตูดื้อๆเลยครับแล้วก็จะมีคนออกมาทีละคนครับว่าได้ใครบ้างนะฮะใครอยากจะข้ามก็เอาเลยเต็มที่แต่ผมขอลุ้นหน่อยก็แล้วกันครับสามคนแรกมานี่หนึ่งดาวหมดเลยนะครับอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแสงออร่ามาอันนี้กี่ดาวเอ่ย โอ้อย่างสวยครับสามดาวแน่นอนแบบนี้ใช่เลยครับผมน้องไลล่าครับหุ่นอย่างดี ผลต่อไปอุ้ยเดี๋ยวนะ วงแหวนสีม่วงอ่านี่สองดาวครับคือเราสามารถดูวงแหวนตอนที่ตัวละครออกมาได้เลยเนาะว่าจะออกมากี่ดาวนะครับถ้าไม่มีแสงเลยก็จะเป็นพวกหนึ่งดาวเนาะถ้าเป็นสีม่วงก็สองดาวครับถ้าออร่าฟุ้งฟิ้งหน่อยก็สามดาวเท่านั้นเองเนาะและนี่ก็คือผลประกอบการรอบแรกสุดของผมนะครับมีสามดาวหนึ่ง สองดาวอีกเพียบเลยครับเอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะข้ามแอนิเมชันนะขอสรุปเลยก็แล้วกันว่าได้ใครบ้างครับมา มุ้ยมีสามดาวมาอีกหนึ่งด้วยนะครับเป็นนักดาบธาตุน้ำครับผมโอเคตั๋วหมดแล้วใช้เพชรเปิดก็ได้นะ สามพัน เพชรแต่เราอาจจะเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับอ่าไม่เป็นไรผมลองเปิดอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน โอเครอบนี้ไม่ได้สามดาวนะครับส่วน rate กาชาปองของเกมนี้สามดาวจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสูงเลยครับส่วนการันตีก็มีนะครับเปิดให้ได้ครบหนึ่งร้อยใบก็จะได้รับตัวละครสามดาวไปเลยแต่เขาบอกว่ามันได้แบบสุ่มๆนะ พอเราได้ตัวละครมาแล้วก็ดูเมนูที่สามด้านซ้ายล่างนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการจัดการและการอัปเกรดตัวละครนั่นเองครับอย่างเช่นเมื่อกี้เราได้สายพระหรือว่าฮิวมาด้วยใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวนะได้มาตอนไหนวะส่วนการอัปเกรดตัวละครก็เข้ามาที่เมนูอัศวินนะครับเดี๋ยวผมจะเอาสาย support เข้ามาสักหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีครับแล้วอัปเกรดอะไรได้บ้างก็ใช้ผลึกม่วงอัปเกรดได้เลยจำได้ใช่ไหมครับที่เราใช้คำสั่งจุตินั่นแหละครับและเวลาอัปเกรดเนี่ยพยายามอัปเกรดให้ถึงเลเวลยี่สิบครับเพราะว่ามันจะปลดล็อก buff ออกมามีผลกับทุกตัวละครเลยครับ buff ที่ว่าก็คือเอฟเฟกต์เอกภพนะครับจะเพิ่ม Attack และ เอช พี ให้กับอัศวินทั้งหมดที่ลงไปต่อสู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนต่อมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์แล้วก็ skill ติดตัวนะครับและอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เลื่อนขั้นครับก็คือต้องเลื่อนดาวนะฮะเอฟเฟกต์หรือว่าความสามารถ passive ก็จะมากขึ้นนะครับและดูด้านล่างต่อได้มันจะมีสี่แท็บใช่ไหมแท็บ level up ก็คืออันนี้เนี่ยแหละครับต่อมาก็จะเป็นแท็บอุปกรณ์จะเห็นว่าไม่ได้มีแค่สามอันเมื่อกี้เท่านั้นนะมันจะมีอาวุธประจำตัวละครอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการเลื่อนขั้นก็คือเปิดกระชับปองซ้ำได้มาเป็นเศษเกลือก็เลื่อนขั้นเพื่อปลดล็อกความสามารถต่างๆพร้อมกับ skill ใหม่ๆได้และสุดท้ายก็คือการปลุกพลังครับจะต้องทำการตีบวกถึงห้าดาวก่อนหาของไม่ครบก็จะปลุกพลังทำให้ skill หลักของเราเนี่ยมีความสามารถที่มากขึ้นได้ด้วยครับส่วนตัวละครไหนเราไม่ใช้แล้วก็จะมีคำสั่ง reset อยู่ใกล้ๆกับเลเวลครับกดตัวนี้เลยก็ได้ครับใช้สิบเพชรในการ reset นะครับส่วนการจัดทีมในขณะตะลุยด่านก็กดที่เรือได้เลยนะครับผมแล้วก็กดวางอัตโนมัติเลยก็ได้เนาะให้เขาจัดที่ดีที่สุดให้เลยครับ ส่วนการสร้างอาวุธนะครับจะต้องมาที่หน้าหลักก่อนนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งทำอุปกรณ์นั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปลงคอนเทนต์รายวันก่อนนะเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันละกันนะครับพอเรามีของนะฮะก็สามารถที่จะมา craft อาวุธได้แต่ต้องตรงตามธาตุด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมมีแต่หินธาตุดินก็ craft ได้แค่หินธาตุดินเท่านั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวลอง craft ดูเลยสร้างเลยดิดูดิได้ไหม มันต้องได้อยู่แล้วล่ะครับส่วนใครที่ไม่คิดจะสร้างของที่เหลือแล้วแน่ๆเราใช้คำสั่ง refresh ก็ได้นะครับเขาก็จะทำการสุ่มอุปกรณ์ใหม่ๆมาให้เราทำนั่นเองครับโอ้ดูดิคราวนี้เพียบเลยงั้นเราก็จัดไปเลยกันแล้วกันครับวันนี้มีแต่ธาตุดินก็ทำแต่ธาตุดินกันละกัน ส่วนต่อมาจะเป็นการอัปเกรดชิ้นส่วนเรือนะครับก็คือเป็น passive ที่มีผลกับทุกตัวละครนั่นเองนะครับ ส่วนการอัปเกรดอื่นๆเนี่ยอยู่บริเวณด้านล่างหมดเลยครับเดี๋ยวเราไล่ทีละเมนูเลยกันละกันครับอันแรกเนี่ยจะเป็นการอัปเกรดความสามารถให้กับสายต่างๆของตัวละครเรานั่นเองครับถ้าเกิดเรามีตัวละครไหนเยอะสายไหนเยอะอาจจะอัพอันนั้นไปก่อนก็ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ guide quest อ่ะเขาก็จะแนะนำว่าให้อัพคละคละกันอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ลองไปอัปเกรดกันดูกันละกันเนาะส่วนไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดเนี่ยมันจะมาจากเมนูที่สองหรือว่าเป็นการผลิตทรัพยากรโดยอัตโนมัตินั่นเองครับเขาจะผลิตให้เราเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราสะสมเงินครบเนี่ยเราสามารถเปิดลายใหม่ๆเพื่อที่จะให้มันผลิตได้มากขึ้นเรื่อยๆครับหรือเราจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในอันเก่าก็ได้นะครับก็จะมีการผลิตให้เรามากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับส่วนต่อมาเมนูเรือเหาะนะครับอันนี้เราเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยห้องแต่ละห้องมันก็จะโผล่ออกมาเรื่อยๆนะครับที่สำคัญเลยก็คือห้องควบคุมครับเพราะว่าห้องควบคุมเนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดเพื่อที่จะได้รับปริมาณคริสตัลเวทมนต์มากขึ้นและเลเวลของห้องอื่นๆน่ะมันก็จะสามารถเลื่อนขั้นมาได้เท่ากับห้องนี้ด้วยและในแต่ละห้องอะครับเราสามารถวางลูกเรือหรือว่าตัวละครของเราเนี่ยแหละครับมาทำงานได้ด้วยและก็จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อ่านให้ดีก่อนที่จะเอาตัวละครมาใส่กันละกันนะครับหรือถ้าเกิดขี้เกียจคิดกดจัดวางอัตโนมัติไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันครับและในห้องควบคุมยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบของเรือเราได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วยแล้วเรือมันมาได้ไงใช่ไหมมาตามเลเวลผจญภัยเลยเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถเปลี่ยนเรือได้เรื่อยๆส่วนห้องอื่นๆเนี่ยจะเป็นห้องที่เอาไว้เพิ่ม status นะครับอย่างเช่นห้องถลุงเหล็กเนี่ยก็อัปเกรดปั๊บจะได้รับ attack มากขึ้นกว่าเดิมทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดพวกนี้นะครับได้มาจากคอนเทนต์รายวันที่อยู่ที่แผนที่โลกนั่นเองนะครับผมอันนี้เลยอันนี้เลยสุสานเครื่องกล คอนเทนต์นี้คือการต่อสู้กับบอสนั่นเองนะครับบอสตัวนี้จะไม่มีวันตายนะครับเราสู้กับมันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะรับรางวัลให้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับเราดูเลเวลของโกเลมด้านบนได้เห็นไหมยิ่งเลเวลเยอะก็จะยิ่งได้รับรางวัลเยอะนั่นเองครับส่วนอีกคอนเทนต์หนึ่งเกาะเมคาธาตุนะครับอันนี้คือจะมาเป็นรายวันครับแต่ละวันก็แล้วแต่ว่าจะมีอะไรมานะครับอย่างเช่นวันนี้เป็นธาตุดินครับส่วนศัตรูในคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นบอสเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีวันตายนะและเราต้องชนะให้ได้ด้วยไม่งั้นเราอดของนะครับและของที่ได้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการสร้างอุปกรณ์ได้ครับ ส่วนต่อมาเป็นระบบ arena หรือว่าศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก่อนเลยคือสร้างเกราะป้องกันหรือว่าจัดทีมป้องกันก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยว ranking จะร่วงรัวๆนะจ๊ะและก่อนจะไปสู้กับใครอ่ะให้จัดทีมโจมตีด้วยนะครับก็คือคลิกที่ตัวละครเราได้เลยครับตอนแรกผมไม่รู้ครับผมจำไม่ได้ไงไม่ได้จัดทีมลงไปสู้แบบเงาเงาคนเดียวแบบเดียวดายแพ้เขาด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดจะสู้กับใครเนี่ยดูตำแหน่งการวางตัวละครเขานิดนึงถ้าเป็นคนที่เขาวางแค่สามตัวน่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองดูอืมไปไปตามที่ผมคิดจริงๆครับคือเนื่องจากว่าเขาวางตัวละครมาน้อยไงก็เลยจะเสียเปรียบเราครับส่วนใครที่ไม่อยากดูแอนิเมชันการต่อสู้ก็ติ๊กต่อสู้รวดเร็วเลยก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะสรุปให้เองเลยอย่างรวดเร็วนะครับว่าเราจะชนะหรือว่าแพ้ ส่วนแต้ม arena ที่เราได้มาก็เอาไปแลกเปลี่ยนที่ร้านค้าได้เลยครับ เขาจะมีอุปกรณ์มาขาย มีตั๋วรับสมัครฮีโร่ด้วยนะ มีแบบการันตี สาม ดาวด้วยครับ แต่อาจจะต้องเก็บแต้มเยอะนิดนึง หลักๆในช่วงต้นของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้นะครับ ใครที่คิดถึงก็จัดไปได้เลยเนาะ เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับ เราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่า จะแอบอยู่ที่ด้านซ้ายบนเลยครับ รูปฟันเฟือง ในนี้ก็จะมีการปรับพวกกราฟิก แต่ว่าไม่ได้ปรับกราฟิกหรอก มันปรับได้แค่ เอฟ พี เอส เฉยๆเท่านั้นครับ ส่วนเอฟเฟกต์การต่อสู้ก็สามารถเปิดปิดได้ เสียงดนตรีปรับได้ ภาษาก็อย่างที่เห็นครับว่าผมเล่นเกมนี้เป็นภาษาไทยตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เกมนี้รองรับหลายภาษาอยู่เหมือนกันเนาะส่วนใครที่ไม่ได้ล็อกอินลองแวะมาดูที่บัญชีนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับ Google ได้เลยครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่คิดถึงก็จัดไปได้เลยครับ